มาแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะเข้าสู่ช่วงที่2ค่ะคุณผู้ชมคะ
ฮะ ก็มาพูดคุยกันฮะกับคุณตู่ตอนนี้มาถึงแล้วฮะสวัสดี
ค่ะ
ครับครับครับ
ครับพี่ตู่ฮะสวัสดี
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดี
ค่ะพี่ตู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวคุณต้อมครับ
โอ้
ค่ะ
สวัสดีครับ
โหร้องเพลงคนอะไรหน้าก็เหมือนเสียงก็เหมือนสุดยอดจริง
เพลงอะไรนะคะเมื่อกี้
คนธรรมดาครับผม
คนธรรมดา
ๆคนธรรมดา
คนธรรมดาที่
ครับผม
ทำไมต้องเป็นคนธรรมดา
ไม่ใช่ธรรมดา
อ๋อคนธรรมดาแต่ไม่ใช่ธรรมดา
ใช่ครับ
วันนี้มี คนติดตามมาด้วยใครฮะ
ก็ แฟนรายการนะ
แฟนรายการนะ
รายการสภาชาวบ้านนะติดตาม
ฮะ
อ๋อเขาตามพี่ตู่มาใช่ไหมคะ
มาก็ การรู้ว่าวันนี้ว่าผมมาเยี่ยมรายการมาออกรายการเขา
ครับ
อ้าว
ก็เลยมาเป็นกำลังใจ
รู้จักกันนิดนึงนะคะขอ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับเชิญ
ทักทายก่อนสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญเชิญเชิญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรมาจากไหนกันบ้างคะ
โอ้มาจากพะเยา
พะเยา โอ้ย
ไกลค่ะ
มาแต่ไสครับ
อ๋อน้องมาจากศรีสะเกษค่ะมาจากศรีสะเกษนะคะนั่งรถมาแต่ไกล ไกลค่ะมาฟังไอ้สภาชาวบ้านนี่แหละค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใกล้ๆกับ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ
โอ้อยู่ไสนี่
อยู่สุรินทร์ค่ะ
อยู่สุรินทร์
โอ้
ใช่ค่ะ
พูดเขมรได้ไหมเขมร
ถือว่า
เขมรไม่ได้ค่ะพูดสวยค่ะ
อ๋อ
เอา
สวยพูด
อ๋อ
สวยเอา
ยังไงฮะสวย
สวย
สวย
พูดยังไงฮะ
เออจตุพรดาวเพย
อ่ะ
รักจตุพรมากๆค่ะ
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยสิครับอย่าเฮ้ยสิ
เป็นภาษาสวย
แล้ว
อ๋อเป็นภาษาสวยครับผมครับครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อีกท่านหนึ่งนะคะ
อีกท่านหนึ่งฮะ
อันนี้หุ่นอย่างนี้ก็มาจากเมืองโอ่งเลยค่ะราชบุรี
โอ
โอ้หุ่นเหมือน้ จะบอกว่าหุ่นเหมือนโอ่งใช่ไหมฮะ
ใช่เลยอันนี้เป็นความภาคภูมิใจส่วนตัวค่ะ
โอ้โหกว่าเขาจะทำได้ขนาดนี้เห็นไหมเขาภาค
ครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ภูมิใจมาก
ครับ มาเยี่ยมเยียนสภาชาวบ้าน
ครับผมครับ
ค่ะก็ขอบคุณทั้งสี่ท่านนะคะ
ครับ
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 มาจากเหนืออีสานนะคะ
มาจากคนละทิศเลยเหรอ
ครับ
<laughs> ราชบุรีด้วย
กลางใต้เลยราชบุรีครับ
ฮะเสียดายบ้านผมไม่มีสักคนเลยร้อยเอ็ด
ค่ะ นี่ไงก็ใกล้ๆบ้านคุณ
ฮะ
จังหวัดอะไรนะศรีสะเกษก็ไม่ไกลจากร้อยเอ็ดเท่าไหร่นะคะ
แมนศรีสะเกษสุรินทร์
คนบ้านเดียวกัน
ครับ
ดินติดกัน
ค่ะ
ครับ
เอาผมถามท่านนิดหนึ่ง
ครับผม
คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับสื่อมวลชนเนี่ยที่เสนอข่าวเนี่ยสร้างสรรค์หรือว่าเอามัน
โอ้ช่วงสถานการณ์ของเมืองไทยนะช่วงนี้มันเหมือนกับมีความขัดแย้งความเห็นที่ขัดแย้งมากๆนะครับ
ครับ
อืม
ฉะนั้นการเสนอข่าวเนี่ยคนต้องพิจารณาถ้า
อืม
ค่ะ
พูดอย่างนี้คือต้องคิดหลายชั้น
ฮะ
ว่าแต่ละคนเนี่ยมีพื้นฐานอิงกับใคร
อืม
ถ้า สมมติว่าสายข่าว ผู้จัดการ
ครับ
จะอิงใคร
อืม
สายข่าวมติชนจะประมาณนี้มันก็
อืม
ฮะ
จะมีที่มาที่ไป
ค่ะ
ฮะ
สายใครสายมัน
สยามรัฐเนี่ยจะคือนี่คือสื่อนะ
ค่ะ
ครับ
เราพูดความจริงกัน
ครับ
ค่ะ
ครับ ก็คนอ่านก็พิจารณาแต่ผมเชื่อว่าประชาชนเขามีภูมิปัญญาพอสมควรทุกวันนี้เขาพิจารณาครับผม
ครับแล้วอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
วันนี้ ทำไมถึง ดุเด็ดเผ็ดมันอย่าง
อ๋อกับคุณสุเทพเหรอครับ
ครับ
<laughs> เป็นยังไงคะวันนี้
อันที่จริงก็คนบ้านเดียวกัน
นะฮะ
<laughs> ก็ธรรมดามันรู้เหลี่ยมกัน
เรารู้เชิงกัน
รู้เชิงกัน
ฮะ
ก็ไม่มีอะไรครับเป็นการรักษาสภาพ
ครับ
อืม
ของคนที่กำลังจะพ่ายแพ้ กับคนที่กำลังจะประสบผลสำเร็จประมาณนั้นครับ
ฮะ แล้วท่านคิดว่าท่านจะเป็นแชมป์ตลอดกาลในสภาไหม
ก็มันก็ว่ากันตามวาระครับ
ครับพูดถึง
และ
ค่ะ
แชมป์นะฮะนิดนึงนะคุณต้อม
ครับ ครับ
แชมป์มวยโลกตลอดกาลครับคุณเขาทรายกาแล็กซี่ซึ่งไปรับรางวัลที่ประเทศปานามา
ครับ โอ้โห
ครับมีหลายๆคนมี แชมป์โลกมวยโลกไปรับที่วันที่
ค่ะ
27 28 ฮะ
อ๋อครับ
ตอนนี้เดินทางไปแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะไปรับสายดีกว่านะคะคุณสุภักดิ์โทรเข้ามาแล้วค่ะ
ครับ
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 สวัสดีค่ะคุณสุภักดิ์คะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณสุภา
ค่ะคุณสุภักดิ์
สวัสดีครับผม
ครับ
วันนี้ไม่ทันสายแรกเหรอคะคุณสุภักดิ์ปกติต้องสายแรกเลย
ครับผม
ฮะ
ครับผมก็อยากให้คนอื่นได้เข้าสายบ้างฮะ
ครับคุณสุภักดิ์ดูอภิปรายอยู่ป่ะครับ
อ๋อ
ดูครับผม
ฮะเป็นไงฮะ
ค่ะ
ก็พูดไม่ถูก
ฮะ
ถึงไหนแล้วตอนเนี้ย
คือมันเป็นอย่างนี้ครับเรื่องของการเมืองผมว่ามันชิงไหวชิงพริบอะไรกันมากมายหลายอย่าง
อืม ฮะ
มันเป็นเรื่องลึกลับซับซ้อน ซึ่งดูแล้วเครียด
อืม
ดูแล้วเครียด
ค่ะ
ผมจึงเป็นห่วงสุขภาพจิตของคนไทยเราเนี่ยถ้าหากดูพวกการเมืองมากๆแล้วประสาทเสีย
ครับ
อืม
อืม คือสภาเขาเนี่ยเขาชิงไหวชิงพริบกันแต่สภาชาวบ้านของเราเนี่ยไม่ทำอย่างนั้นฮะ
ครับผม
เราจะงัดข้อกันนะ
คือบางทีเราต้องกลัวในสิ่ง
คือเราจะงัดข้อกัน คือเราจะไม่ด่ากันนะ
ที่มันเกิดขึ้นมานะครับผม
เอาเสมอ
คือผมไป
เชิญนะคุณสุภักดิ์
ครับผมอยากเรียนว่าบางสถานีนะฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ
คือผมเคยเข้าไปพูดในเรื่องของศาสนา
ครับ
เขาไม่ยอมรับสายผมเลย
แล้วฮะทำไมฮะอย่างนั้นฮะ
อ๋อ
เขาคงเบื่อแล้วมั้งครับหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ผมอาจจะพูดแรงไปเรื่องของศาสนา
ไม่เป็นไรฮะสภาชาวบ้านเราเปิดกว้างอยู่แล้วฮะ ครับ
IKM Channel เนี่ย
อืม
โอเค
ของอาจารย์ธรรมรัตน์นะคือเขา
ฮะ
คงจะไม่ค่อยสบายใจยังไงเขาไม่ทราบเขาก็ไม่ยอมรับสายผม
อืมค่ะ
ครับ
ครับ
ตัดสายทิ้งเลย
คุณสุภักดิ์
ถ้าหากทราบว่ารายการสภาชาวบ้านผมพูดอะไรผิดไปจะให้ไม่ให้ผมพูดผมก็จะหยุด
อ๋อเรายินดีนะคะ
เรายินดีฮะเรายินดีอยู่แล้วฮะสภาชาวบ้านเรายินดีอยู่แล้ว
จริงๆแล้วคุณสุภักดิ์เนี่ยเป็นแฟนรายการเรามาตั้งแต่ต้นเลยบอกตรงๆว่าคุณสุภักดิ์เนี่ยใช้ถ้อยคำกริยาอะไรทุกอย่างนะคะ
ครับผม
สุภาพสุภาพสุภาพครับครับ
สุภาพตลอดเลย
คุณสุภักดิ์
ค่ะ เรายินดีอยู่แล้ว
ครับผม
ตอนนี้สภาจริงเขาปิดประชุมไปแล้วฮะแต่ว่าสภาชาวบ้านเราอยู่ต่อ
ค่ะ เขาพักการประชุมอยู่ตอนนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
ครับผม
เราจะไม่ปิด
คุณผู้ชมทางบ้านรู้ก็โทรมาบอกกันด้วยนะคะ
คือผมเป็นห่วง พี่น้องชาวพุทธของเรานะฮะ
ครับ
เราจะไม่มีความสุข
ค่ะ
ฮะ
ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ให้ความสุขร่มเย็น
อืม
ครับ
เป็นสุขแก่คนที่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านะฮะ
ครับ
ค่ะ
แต่นี้เรามันมีความทุกข์มากนะตอนนี้มองการเมืองหรือมองสภาพของสังคมเศรษฐกิจแล้วก็
ฮะ
อะไรต่างๆสังคมบ้านเมืองเรามันเป็นความทุกข์ใจอย่างมากเลยนะถ้าหากเรามองออกไป
ฮะ ครับ
แล้วศาสนาจึงมีส่วนช่วยได้ครับผม
ค่ะ
อืม
ว่านะ ผมว่าศาสนาช่วยได้ให้เราปฏิบัติตามหลักของศาสนาให้มีศีลห้าผม
ฮะ
ค่ะ
ว่าถ้านักการเมือง500คนในสภาเนี่ยมีศีลห้าผมว่าประเทศไทยในสุดยอดของโลกเลยนะ
เอาถือ
อืม
สามข้อก็น่าจะอยู่แล้วครับผมว่า
แต่ทีนี้นักการเมืองไม่มีศีลเลยครับ
ฮะ
ผมกราบขอประทานอภัยนะท่านสสทั้ง500คนในสภา
ฮะ
หรือวุฒิสมาชิกก็แล้วแต่
แล้วศีลข้อไหนที่ขาดไปคะคุณสุภาคิดว่า
ศีลข้อมุสา
ข้อสี่เหรอคะ
คือคำพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อหรือพูดโกหกมันผิดศีลทั้งนั้นนะฮะ
อื
ครับ
อืม
ม
อืม
เพราะฉะนั้นการ สู้กันด้วยคำพูดเนี่ยมันเป็นการเรื่องของผิดศีลเท่านั้นนะฮะ
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ทีนี้มันเราก็ต้องเขาก็ต้องสู้กันด้วยความพูดนะมันถึงจะรู้เรื่องกัน
ครับพูดเสียดสีให้ร้ายแก่ผู้อื่น
ครับผม
ฮะ
คือเราถ้าเอาชนะกันด้วยคำพูดนะฮะผมต้องพูดว่าผู้ชนะย่อมก่อเวรผู้แพ้กันต้องเป็นทุกข์
ครับ
คือไม่มีใครดีเลยฮะไม่มี
ฮะ
คือทั้งสองฝ่ายสู้กันประชาชนก็เสียหาย
ครับ
ทุกข์ไปด้วยฮะทุก
ครับ
ข์มากๆตอนนี้ผมว่าถ้า
อืม
ครับผม
ไม่รีบเอาศาสนาเข้าไปกล่อมเกลาจิตใจหน่อย
ค่ะ
เมืองไทยของเราไม่มีความสุขเลยแล้วจะเกิดความ
ครับคุณสุภัคครับ
ครับ
กลียุคขึ้นมาครับผม
ฮะ ก็ขอขอบคุณมากครับสุภัคครับ
ครับผม
ฮะ
แสดงความคิดเห็นกับเรา
ที่ ที่มาให้ข้อคิดแง่คิดในของสภาชาวบ้านเราทุกๆวันนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณครับคุณสุภัคครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ครับผมสวัสดีครับพรุ่งนี้อย่าลืม
ค่ะ
คือ
ดูนะฮะสภาชาวบ้านสัญจร
ครับ
เราจะไปเที่ยวระยองนะคุณต้อม
พรุ่งนี้เป็นระยองนะคะไประยองกันค่ะเข้าไปดู
ระยองกับระยองเขาพูดว่าไง
อืม
ต้องถามพี่ตู่
ไปเที่ยวระยองนะพรุ่งนี้เนี่ย
เที่ยว
ถามพี่ตู่
เรามีสัญจรที่ระยอง
ไปเที่ยวระยองงี้
อ่า
ใช้ได้ใช้ได้แสดงว่าเคยไป
เออครับ
ค่ะ
เที่ยว
ครับว่าไปครับไป
ฮะ
ทางบ้านเพทางเกาะเขม็ดอะไรเงี้ยครับครับผมครับผมมีครับ
ฮะเคยไปสัมมนาไปอะไรไม่มีไหม
ค่ะจริงๆเราก็ไปบ้านเพด้วยนะพี่ตู่
ทาง ครับ ครับผม
พรุ่งนี้อะค่ะเราจะไปบ้านเพกัน
อ๋อครับผมก็เป็นสถานที่ที่น่าเที่ยวแล้วก็มีอาหารทะเล
ฮะ ครับ
ให้เลือกซื้อเลือกหาเยอะครับก็
ฮะ
ค่ะ
ต่อไปอุดหนุน แฟนๆของเราทางฝั่งนู้นก็เยอะครับ
ครับ สภาชาวบ้านของเราเนี่ยจะมีทุกภาคเลย
ครับผม
มีทะเลมีเมืองเก่าเมืองแก่มีสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะพูดเรื่องเมืองเก่าคนเมืองเก่ายังไม่โทรเข้ามาเลยนะฮะ
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าคนเมืองเก่าได้ยินก็โทรเข้ามาบ้างนะฮะ
ค่ะ
เป็นแฟนรายการของเราอยู่
พระหนึ่ง ขออนุญาตอ่าน SMS นิดนึงนะคะพระหนึ่งวัดเทพอำไพนะคะ
ครับ ครับ
ครับ
เชิญไป ไม่แน่ใจนะคะหลวงพ่อบานเย็น
ฮะ ครับ
ครับ
ทำบุญกันนะคะไปทำบุญกัน
วันที่ อะไรคุณต้อม
ค่ะ
วันที่เท่าไหร่ฮะ
ไปแล้วค่ะไม่ทันแล้ว
ไปแล้วใช่ไหม
<laughs> ค่ะ ขออนุญาตรับสายอีกสายหนึ่งนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณนัท คุณนัทคะ
สวัสดีครับ
คุณนัทคะ ได้ยินไหมคะ คุณนัทร้อยเอ็ดค่ะ สวัสดีค่ะคนจังหารยังอยู่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เงียบไปเลยนะคะ
ครับ
อ้าว
อ้าว
ค่ะไปแล้วนะคะ
สายหลุดไปแล้วสายหลุด
ค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยว
แล้วครับ
คุณปิมคุณปิมมาแล้ว
โทรมาใหม่นะคะ สวัสดีค่ะพี่
ครับ
สวัสดีครับ
ตุรับเลยดีกว่า
ครับสวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับยังได้ยินอยู่ไหมครับท่าน
ครับ
อ๋อ
ได้ยิน
ชัดเจน
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผม
อ๋อเมื่อกี้โทษทีสายมันขาดหายไปครับ
ฮะ
อ๋อค่ะ
อ๋อ
ครับว่าพอดีเสียงมันไม่มาก็เลยเงียบๆไป
อันนี้คุณนัทหรือเปล่าฮะ
อ๋อ
แต่ทางนี้
คุณนัทค่ะจำเสียงได้ชัดเจน
ได้ยินเสียงทางรายการอยู่แต่
อ๋อ
ทางนู้นไม่ได้ยินเสียงผม
ครับครับครับตอนนี้
อ๋อ
อ๋อ
เสียงมันก็เลยหายไป
ชัดเจนครับคุณนัทฮะ ครับ
สวัสดีท่านจตุพรครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ่า
ขอความกรุณาเลยครับ
ผมว่าไงครับ
กลับสภาด่วนเลยครับ
<laughs> แหมตอนนี้เขาคุมตัวผมอยู่เลย
เกิดอะไรขึ้นคุณนัทตอนเนี้ย
ช่วงนี้สภากำลังป่วนอีกแล้วครับท่าน
โอ้
กำลังป่วนอีกแล้วเขายัดข้อหาอีกแล้ว
อ่า
ครับครับ
อ้าว
ท่านรังสีมาเปิดประเด็นใหม่อีกแล้วครับท่าน
โอ้โ
อ่า
เอา
ห
ตอนนี้ยังไม่ปิดเลยฮะ
ยังฮะกำลังยัดข้อหาสุราเมรยะ
อืม
ทัฏฐานาเวรมณีอีกแล้วครับท่าน
โอ้โห
ข้อ ข้อที่ห้า
ก็
ไปดื่มเหล้าตอนไหน
ท่านรังสีมาหาว่าเอาคนเมาเข้าไปป่วนสภาอีกแล้วเลยไม่ได้ปิดสภาแล้วครับเละตุ้มเป๊ะแล้วพักแล้ว
ตัวพี่
พักสภาอีกแล้วครับท่านกรุณากลับด่วนเลย
โอ้โห
อยู่นี่แหละอยู่สภาชาวบ้านนี่แหละ
ครับ อ่า
ครับก็กรณีสื่อมวลชนเสนอข่าวสร้างสรรค์หรือมันปาก
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ก็คือมันก็มีส่วนบ้างแต่ว่าเขาก็เสนอพยายามเสนอ
อืม
ที่มันแรงๆขึ้นมาเพื่อจะให้คนได้รับความนิยมจากประชาชน
ครับ
ค่ะ
ก็คือเรื่องข่าวรู้สึกว่าช่วงนี้โปรตีซั่นจะแรงมาก
อืม
อืม
ฮะ
แรงแรงจนชนิดที่ว่าทั้งสองฝ่ายเอาภาษาอังกฤษขึ้นมาเล่นกันเละตุ้มเป๊ะไปหมดก็จะได้
อืม
อ๋อ
ความรู้ของ
ครับ
หลายๆคนที่มีอยู่ก็
ค่ะ
ครับ
ท้าทายกันไปก็
ครับ
ครับ
เขาก็คงอยากจะให้เห็น
คุณ
สองฝ่ายเสียหายอะไรกันไปอย่างนั้น
ครับ
ค่ะ
สนุกสนานมันปากกันไป
ครับ
ครับ
ค่ะ
ความจริงสื่อมันก็ดีแล้วก็ไม่ดี
ครับ
ฮะ
ทั้งสองอย่าง
อืม
บางครั้งสื่อเองก็อยากเสนอ
คุณปิม
ที่มันแรงๆถ้าไม่เสนอตัดออกซะบ้างสองฝ่ายก็อาจจะ
ครับ อืม คือ
ไม่ได้โต้ตอบกันมากมาย
คือคุณนัทพยายามจะบอกว่าสื่อเนี่ยบางทีก็คุยเกินไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุยเกินไปแล้วก็
อืม
ครับ
บางทีประชาชนเปิดประเด็นขึ้นมานิดเป็นสื่อก็เลยเอาไปตีความกันใหญ่โตเข้าไป
อืม
มันก็เลยลามปามกันไปใหญ่
ค่ะ ใช่เนาะ
ครับ
ก็มีความเห็นอย่างนั้นแหละคิดว่า
ครับผม
เอาสั้นๆนะคุณนัท
ก็มีส่วน
ครับ
พอดีมีสายอีกสายหนึ่งรออยู่ค่ะโทรเข้ามาพร้อมกันกับคุณนัท
ครับ ได้เลยเดี๋ยวรอ
ขอบคุณมากนะ
เลย
ที่สภาด่วนเลยนะท่านนะ
ครับคุณนัทครับ
ค่ะ
ครับครับขอบคุณ
ครับกำลังรอ
ขอบคุณค่ะ
มากครับครับ
เคลียร์กันอยู่
ครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
เอาคุณนัทก็ขวัญใจของเราเลยนะคะโทรมาทุกวันเลย
ครับ
อยากให้
เจครับ
ค่ะ
อยากให้ไปสภาด่วนสภาอยู่สภาชาว
ครับผม
ขออนุญาตรับสายคุณป
บ้านนี่แหละ
ครับ
ริมนิดนึงนะคะเพราะว่าคุณปริมรอสายนานแล้ว
ครับ
สวัสดีค่ะคุณปริมคะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะโทรจากไหนคะคุณปริม
ค่ะกรุงเทพค่ะ
กรุงเทพนี่เองนะคะ
ฮะ อยู่ย่านไหนครับคุณปริมฮะ
หลีเสียงเอ้ย
ค่ะกรุงเทพค่ะ
คุณปริมคะ
ครับคุณปิมหลีเสียงทีวี
ปิดทีวี
เป็นแฟนรายการ
นิดนึงฮะ
นะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะรบกวนปิดเสียงทีวีนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ค่ะไม่งั้นจะไม่ได้ยินนะคะไม่
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ได้ยินเสียงเรา
ค่ะเป็นแฟนรายการค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
อ๋อ
มากฮะ
ขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณฮะ
ค่ะ
ครับ
โทรครั้งแรกเปล่าครับผม
อ้าวโทรก็ครั้งแรกค่ะ
ฮะ
โอ้ครับยินดีด้วยนะครับ
ไม่ค่อยได้โทรค่ะ
ครับ
ครับ
อ๋อแล้วเห็นพี่จตุพรรู้สึกยังไงบ้างคะวัน
ผม
โอ้โหหล่อมากค่ะ
นี้
ร้องเพลงเพราะมากค่ะ
อ๋อครับผมขอบคุณ
แต่ชอบทุกคนนะคะเป็นแฟนรายการอยู่ดูประจำ
ครับ
โอ้ย
อ๋อครับ
ครับขอบคุณมากฮะ
ขอบคุณค่ะ
แต่จะบอกคุณจตุพรว่าเกรงใจตัวจริงบ้างนะคะ
ครับผม
หล่อเกินตอนหน้าเกินตานัก
<laughs>
หล่อกว่าเหรอคะ
ค่ะ
หล่อกว่าเหรอคะ
หล่อเกินหน้าเกินตาไปหน่อยร้องเพลงเพราะไปหน่อยค่ะ
เออ
ขอบคุณครับ
ฮะ
แล้วก็อยากจะบอกว่าเรื่องสื่อมวลชนเนี่ยนะคะ
ครับ
ครับ
อย่างที่คุณนัทบอกอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
เห็นด้วยกัน
อ
อืม
เกรงใจคุณนัทเหืมือนกันเพราะเขาเป็นแหมเขาเป็นแฟนประจำอันนี้เราเป็นแฟนประจำเหมือนกันแต่ไม่ได้ค่อยได้โทร
ม
ฮะ
ครับผม
นะคะ
ครับผม
ก็เห็นด้วยเหมือนกับคุณนัทแหละค่ะแต่ว่าเราต้องเลือกสื่อว่าถ้าเกิดว่า
ค่ะ
เราดูสื่ออันไหนไม่ดีเราก็อย่าเลิกซื้อเลิกอ่านไปเลย
อืม
ครับผม
เอาเฉพาะสื่อที่เราเห็นว่าเขายุติธรรมเขา
อืม
ครับ
โอเคเขามีวิญญาณสื่อโอเคเราก็ดูตรงนั้น
อืม
นะคะแล้วก็อย่าลืมดูสภาชาวบ้านกันนะบอก
ค่ะ
ครับ
โอ้ย
กับพวก บอกกับพวกกันนะเพราะว่า
ขอบคุณมากคุณปิม
ครับผม
ดูแล้วคลายเครียด
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วสื่อแบบสภาชาวบ้านนี่โอเคไหมคุณปิม
ค่ะ
สื่อแบบสภาชาวบ้านของเราเนี่ยฮะ
ดีค่ะ
ดีนะฮะขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ดีมากเลยค่ะ
แล้วตอนนี้เรามีสัญจรด้วยฮะเสาร์อาทิตย์ด้วยจันทร์ถึงอาทิตย์เลย7วันเลย
ไปสัญจรแถวไหนก็ต้องบอกด้วยนะคะ
เรา พรุ่งนี้เนี่ยเราจะไประยองฮะ
ระยองค่ะบ้านเพค่ะคุณปริม
โอ้แล้วตามไปไม่ไหวอะค่ะ
ดูทางทีวีแล้วกันคุณปิม
<laughs> ดูในทีวีได้เลยนะคะพรุ่งนี้
ดูทีวีอย่างเดียว
เราสดมาเลยฮะพรุ่งนี้
ค่ะค่ะ
ครับ
อย่าลืมให้คุณตู่ร้องเพลงด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
เอาเพลงอะไรดีฮะเพลงอะไรดี
คุณตู่มั่งคุณอภิสิทธิ์มั่งก็ได้คุณสุรรัตน์มั่งก็ได้ค่ะ
ฮะ
ครับครับ
อ้าวค่ะวันหลังร้องให้ฟัง
แต่คุณตู่บอกว่าต้องบอกคุณตู่นะว่าต้องเกรงใจคุณจตุพรตัวจริงก็หน่อยนะ
คุณปริมถ้าผมร้องให้ฟังเนี่ย
ยิ้มก็หล่อเกินด้วยนะคะ
คุณปริมฮะ ถ้าผมร้องเพลงให้ฟังผมกลัวคุณปริมจะฟังไม่ได้ไม่ออกกันเลย
โอ้
เขาจบจากเมืองนอกค่ะคุณปริม
อืม
มันเป็นเงือกเงือกงักงักมันเป็นซองลองเซงแรงมันเป็นลำปองลำแปง
โอ้ยดูบ่อยมากเลยค่ะดูบ่อยมากเลยค่ะ
ค่ะ
ดูบ่อยมากไอ้ที่เวลาคุณอภิสิทธิ์ร้องเพลงเนี่ยค่ะงึกงึกงักงักอยู่เรื่อยเลยค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ครับคุณปริมขอบคุณมากนะฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
สวัสดีครับ
มาก
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
คุณปริม
ครับผม
ค่ะ
จากกรุงเทพนะฮะ
จากกรุงเทพไปรับสายคุณจรนิดนึงนะคะ
ครับผม ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณจรคะ
ครับสวัสดีครับ
คุณ
สวัสดี
เจอ
จร
ครับ
น้องชายครับ
ครับ
หนองคายนะคะคุณจร
ครับผม
ครับ
ค่ะคุยกับพี่ตู่ได้เลยค่ะคุณจรคะ
ครับผมสวัสดีครับคุณจอน
ครับผมคือผมดูข่าวการประชุมสภาแล้ว
ค่ะ
แม่เรียมจริงๆครับเรียมพวกสสฝ่ายค้านบางตัวไม่บางคนนะ
เออ
อืม
ที่มาค้านแบบสเปะสปะค้านแบบขี้ฝอยในทางขยะ
มันเรียกเป็นตัวแล้วตอนนี้
อืม
อืม
รำคาญจริงครับ พวกแมลงสาบ
ฮะ
คือถ้าค้านแบบที่เสียดายเงินภาษีที่มันเอาไปกินแล้ว
ฮะ
อืม
ไปเสียดายสสพวกแมลงสาบ แต่ผมมีข้อแนะนำอย่างนี้จริงเลยฮะ
ฮะ
ครับ
ว่าไงฮะ
อยากจะให้พวกนี้ไปแสดงละครลิงที่ออกฟอร์ด ให้พวกฝรั่งมันดูครับ ดีไหม
ค่ะยังไงคะ
ฮะ
ให้ไปแสดงละครลิงแล้วที่ออกฟอร์ดอังกฤษนะ
แสดงละครลิงโอ้โห
ให้ฝรั่งดูว่าพวกนี้จะมีฝีมือแค่ไหน
ฮะ
ที่ว่าเป็นลูกศิษย์ออกฟอร์ดนะ
คุณ
อืม
ดีไหม
จอมฮะ
ครับผม
ผมเนี่ยติดตามการเมืองมาหลายสมัย ไม่เคยเห็นประชาชนเข้าข้างรัฐบาลนะส่วนมากเขาจะเข้าข้างฝ่ายค้าน เพราะว่าฝ่ายค้านเนี่ยพูดอะไรมันถูกใจประชาชนไง
ใช่ครับอาจารย์
ค้านอย่างเงินเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่แปลกสมัยนี้แปลกมากไม่เป็นยังไงฮะคุณจอมฮะ
มันค้านหมายถึงว่ามันค้านสเปะสปะ
อืม
ค้านไม่มีเหตุไม่มีผลฮะ
ครับ
อืม
ไม่มีเหตุไม่มีผลเนี่ยโกหกเขาได้ครับผมก็เป็นคนบ้านนอกครับ
อืม ครับ
ขนาดคนบ้านนอกเนี่ยฟังยังเข้าใจนะ
ฮะ
อืม
ไม่รู้จะเอาไงครับ <laughs> แล้วผมนี่ไม่มีการศึกษาครับแต่ฟังทีวีทุกคนแล้วโอ้ยบักมากสิมัน ขี้ตัวขนาด
อืม
อืม
นี่แหละ
มันเป็นยัง
ค่ะ
แม่ว่าเราเคยแขวนะ
ไงก่อน ม
มันเลัยครับ
นเป็นยังไง เฮ้ยพ่อใหญ่
มา
ค่ะ
จอม มันเป็นยังไงก่อนว่าให้ฟังมันก่อนนะ
ครับ อะไรก็เห็นแหละครับโม่หลายแต่ว่าครับ
ฮะ
ค่ะเอางี้ค่ะ
แต่ผมว่านี่นะครับอยากเสนอให้ผู้บักมาดเนี่ยไปแสดงละครลิง
อืม
อยู่ออกฟอร์ดนะให้อังกฤษมันเบิ่ง
อืม
ว่าพวกมันจบจากออกฟอร์ด ลูกศิษย์มันแสดง
ฮะ
เป็นนักการเมืองที่เมืองไทยมันมาเห็นมันเล่นผู้จำมันไม่ถูกมันเนาะครับ
ครับ
ค่ะยัง
ชาวบ้านนี่ก็เป็น วัวคุ้ยเลยครับ เอาละครับเอาที่นี่ครับ
ครับครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ผมขอบคุณ
มากค่ะ
ผมครับ
ครับคุณ
คุณจร
ผมครับครับ
จอมครับ
ค่ะ
เวลาสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็ข้อความนะคะพี่ตู่ร้องเพลงเพราะมากมีคนเมาเข้าไปป่วนในสภาจริงหรือเปล่าคะตอนนี้งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ
ครับผม
วันนี้หมดเวลาลงแล้วจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะต้องขอขอบคุณสายทุกสายนะคะที่โทรเข้ามาแล้วก็
ครับ
SMS ทุกข้อความด้วยและวันนี้พี่ตู่บางบอนของเรานะคะขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ครับผมครับท่านผู้ชมครับสภาชาวบ้านของเราก็ประชุมกันแบบสนุกสนานเฮฮาและมีสาระในตัวนะฮะคำพูดคำจากกิริยามารยาทใดถ้าไม่งามก็ขออภัยด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมแฮกแล้วก็คุณต้อมแล้วก็พี่ตู่ต้องลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้อย่าลืมดูสัญจรนะฮะสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เกิดแก่เจ็บตน คนไม่มีมายา มีความรู้สึกก็พูดออกมา มีคุณค่าเหนือกว่าสิ่งใด ให้ เมืองไทย ก้าวไปก็เพียงพอ ให้ทุกคน ไม่จนก็เพียงพอ นี่คือคำข ที่เฝ้ารอมานาน เป็นคนธรรมดา สามัญชน